ช่วงแผลงฤทธิ์
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครอบครัวของเราในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ เปิดศักราชใหม่ทั้งทีนะคะเนยเลยขอถือโอกาสนะคะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระทำบุญกันเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ที่วัดปัญญานันทารามค่ะ อยู่ใกล้ๆแค่รังสิตปทุมธานีนี่เอง
ใช่แล้ว เราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ
ไปค่ะ
ท่านสุขสันต์ทุกวัน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะคะ พระมหาเฉลิมปิยทัตศรีค่ะ กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
ขอเจริญพร
ค่ะ อยากให้ท่านช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดปัญญานันทารามค่ะ
ขอเจริญพร วัดปัญญานันทารามก็เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมังคลาจารย์หลวงปู่ปัญญานันทะเป็นผู้สร้างขึ้นอดีตเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์
อ๋อ
ก็เลยนำชื่อของท่านมาเป็นมงคลนามปัญญานันทารามก็แปลว่าสถานที่มาแล้วให้เกิดความยินดีในการแสวงหาปัญญา
ทราบประวัติเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะถามเรื่องนี้แหละครับ
พุทธคยาจำลอง
ใช่ครับ ทำไมถึงต้องจำลองไว้ที่นี่ครับ
ขอเจริญพรก็ชื่อว่าสังเวชนียสถาน สถานที่ไปได้เกิดความกล้าหาญในการทำความดีตามพระพุทธเจ้า แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่มาก
อืม
หนึ่งเรื่องปัจจัยทุนทรัพย์ก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ เด็กๆก็เข้าไปไม่ได้ผู้พิการหรือผู้สูงอายุจนเกินไป
ครับ
เราจึงได้ดำริร่วมกันจัดทำจัดสร้างขึ้นก็โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวัชรธรรมภานี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทารามปัจจุบันท่านก็เป็นเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์ พระรามหลวง ก็ได้ทูลเชิญกลุ่มสมเด็จพระเทพท่านมาเปิดพุทธอุทยานสังเวชนียสถานจำลองวัดปัญญานันทาราม
นอกจากนี้แล้วยังมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อีกครับ
จากขอเจริญพรงานที่เกี่ยวข้องกับการเผยแผ่ โดยเฉพาะการอบรมเด็กๆนักเรียนเรียกว่าค่ายพุทธบุตรค่ายพุทธธรรม2 คืน 3 วันมาพักค้างที่วัด หรือค่ายผู้ใหญ่หรือค่ายคุณธรรม
ครับ
อืม
การเข้ามาอบรมอย่างนั้น2 คืน 3 วันก็คล้ายๆเชิงลึกหน่อย intensive
ครับ
เนี่ยผู้ที่ เข้ามาแบบมีเวลาน้อยหรือปุ๊บปั๊บหรือสายถ่ายรูปสายเซลฟี่อย่างนี้
ครับ
ข้างหลังก็อาศัย ศาสนสถานหรือสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในท่องเที่ยวให้ถึงธรรมก็แล้วกัน ท่องเที่ยวให้ถึงธรรมที่วัดปัญญานันทาราม
ครับ
ก็มี3โปรแกรมหลักๆ 1เรียกว่าจาริก สังเวชนียสถาน4ตำบลก็คือแดนประสูตินะครับมีเจดีย์ช้างตรัสรู้ก็พุทธมหาเจดีย์เราเรียกพุทธมหาเจดีย์ที่วัดพุทธคยานแล้วก็มูลคันธกุฎีให้อยู่ส่วนหน้าส่วนข้างในก็มีแสดงที่แสดงปฐมเทศนาแสดงธรรมมีธรรมิกสถูปแล้วก็ปรินิพพานวิหาร
ครับ ครับ อ๋อ
โปรแกรมที่2ก็มีศูนย์พุทธศิลป์3มิตินานาชาติก็อยู่ชั้นล่าง
ครับ
ก็เป็นการแสดงเรียกว่าศรัทธาปัญญาวิมุตติศรัทธาก็คือนำพุทธสถานโทเทมดังๆหลักๆของประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเอามาวาดไว้ว่าประเทศไหนที่นับถือพุทธศาสนามีพุทธสถานที่สำคัญอย่างไร
อืม
ห้องกลางแสดงเรื่องของปัญญาปัญญาคืออริยสัจสี่เป็นภาพปริศนาธรรม
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็มี AR application ให้มาช่วยบางทีก็
อืม
เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ก็อาจจะมีความสนใจก็จะสนุกในการที่จะถ่ายกับภาพบ้างหรือผู้ที่ต้องการฟังคำอธิบายดูรายละเอียดก็สแกนได้ทั้ง QR code อะไรต่างๆ YouTube ก็มี
สมัยใหม่เลยนะครับ <chuckles>
ก็เอามาทำไว้ให้ร่วมสมัยแล้วก็ห้องข้างในห้องวิมุตติเป็นห้องไว้สำหรับการ นั่งสมาธิการสวดมนต์แต่กลายว่าเขาชมมาแล้วก็มีจุดที่หยุดให้กับตนเองก่อนจะกลับ อันนี้เรียกว่าศูนย์พุทธสามมิตินานาชาติและก็โปรแกรมที่3นบพระเก้าหมายถึงการไหว้พระเก้าองค์ นบนอบเนี่ยนบพระเก้า
อืม ครับ
พระพุทธรูป9องค์ที่ให้สักการะเรียนธรรมะจากพระพุทธรูปเช่นอย่างน้อยพระพุทธรูปปางนี้เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติอย่างไร
อืม อ๋อ
ปางอะไรปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ต่างๆ ก็มีอยู่จัดไว้9องค์นบพระเก้า
อืม
นะมาวัดปัญญาไหว้พระวัดเดียววันเดียว9 องค์
9 วัน
อื
เป็นมงคล
<chuckles>
มอืมไม่
ชีวิต
ครับ
นี่
ต้องตระเวนไหว้หลายที่
ทั่วไปเขา9วัด
<chuckles>
ต้องไปไหว้เก้าวัด
ไม่งั้นต้องไป9 วัด <chuckles>
9 วัดของเราสวนกระแสมาวัดเดียววันเดียวไหว้9องค์
ค่ะแล้วเห็นบอกว่ามีการสอนปฏิบัติธรรม
เรียกว่าเนกขัมมะบารมี
ค่ะ
เนกขัมมะแปลว่าการมาแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล
อ่า
คือการบวชเนี่ยคือเพื่อออกมาหาว่าอะไรเป็นความดี
ใช้เวลานานไหมครับ
ก็มี2หลักสูตรมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ในคอร์สปกติ
ครับ ครับ
3วันทั่วไปกว้างๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คอร์สเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง5วัน
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ อันนี้มีเดือนละครั้ง
แล้ววิธีสมัครยังไงครับ
สมัครก็สมัครทาง Facebook ของวัดก็จะเป็น Google Form ให้กรอกรายละเอียด
ครับ
หรือสำหรับคนที่ไม่สะดวกจริงๆก็ walk in ก็ได้แล้วทุกวันนี้
ค่ะแล้วถ้าเกิดอยากจะมาสักการะ พระที่นี่ล่ะคะตรงนี้เดินทางมายังไงคะท่านเจ้าอาวาส
ทางนี้ก็คลองหก
คลองหก
คลองหก
คลองหลวงปทุมธานี
ค่ะ ค่ะหรือเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารในเรื่องของโปรแกรมการปฏิบัติธรรมจะเข้าไปดูได้ที่ไหนคะเว็บไซต์
ก็ทางเพจ Facebook วัดปัญญานันทาราม
ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเดิน
ชม
ชมแล้วก็สักการะตามจุดต่างๆนะคะ
จะ
ค่ะ
ขอเจริญพร
วันนี้ต้อง
ครับนมัสการลาค่ะ
กราบนมัสการลาครับ
จะขอเจริญพร ก็แต่ละภาพก็จะมีความหมายผู้ที่สนใจก็จะสแกนนะดูต้องการคำอธิบาย
อ๋อ
มีเป็น YouTube อะไรก็มี
มีจุดให้ยืนถ่ายรูป
ใช่แล้ว
ใครที่กำลังมองหาที่พักไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เราสองคนแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Ida Hotel and Residence ค่ะ อยู่กับคุณต้องซึ่งเป็นแอดมิน Revenue ของที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ
คุณต้อง
สวัสดีครับต้องนะครับ
เปิดมานานอย่างที่นี่
ที่นี่เปิดมาประมาณ 10 ปีแล้วครับ เปิดตั้งแต่ปี
อืม
2558 ครับผม ใช่ให้บริการมาประมาณ
อ๋อ
10 ปีแล้วครับ ก็คือต้นปีเนี่ยคือเข้าปีที่ 10 แล้ว
ค่ะ
โรงแรมของเราจะตั้งอยู่ตรงก่อนถึงนิคมนวนครครับผมอุตสาหกรรมนิคมนวนครครับผม
อื
แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งของโรงแรมของเราอะครับก็จะเป็นในส่วนของสไตล์
ม
modern แล้วก็มินิมอลครับผมที่มีความหรูแต่ก็มีความเป็นมินิมอลอยู่ครับผม
ค่ะ เออ ค่ะดูเหมือนคอนโดเมื่อกี้ตอนกลับเข้ามานึกว่าแบบอยู่คอนโดเนาะ
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้คือเราก็จะมีในส่วนของการเหมือนถ้าทำเป็นในส่วนของคอนโดครับผมแต่เราก็มีการปรับเปลี่ยนมาให้เป็นในส่วนของโรงแรมด้วยครับผม
เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นอยู่รายเดือนอยู่รายวัน
เป็นอาคารใช่ครับผม ใช่ครับผมมีทั้งรายเดือนรายวันครับผมคุณลูกค้าสามารถสนใจก็คือทักมาสอบถามได้เลยว่าจะเป็นรายวันหรือรายเดือนครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อมีหลากหลายแบบให้เลือกและที่สำคัญมันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ไม่ไกลจากตัว ทางโรงงานนิคมนวนครครับผมที่จะมีลูกค้าที่เป็นแบบ long stay เข้ามาพักอะไรเงี้ยครับผม
ใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย
ใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยสำหรับคนที่เดินทางมาสอบอะไรเงี้ยครับก็คือสามารถมาพักที่นี่แล้วก็คือเดินทางไปสอบได้ง่ายครับผม
อืม ค่ะ อา
มีทั้งหมดกี่ห้อง
ของเรามีทั้งหมด207ห้องครับผม
โอ้
โอ้โ
โดย
โฮ
ห
จริงๆแล้วของเราก็จะมีทั้งหมด3ตึกที่เห็นกันนะครับก็จะมี
ค่ะ
อืม
เป็นธีมของแต่ละตึกด้วยก็จะมีเป็น
อา
Summer Spring แล้วก็
Summer Spring
Winter ครับผม
อ๋อ
แล้วมันต่างกันยังไงคะ Summer
ก็เป็นเหมือนว่าเป็นฤดูของแต่ละฤดูครับเป็นฤดูร้อนก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนว่าแสงแดดยามเช้าที่ส่องเข้ามาในตัวตึกของเราครับ
อืม อืม
อ๋อให้อยู่ตึกนี้ซะ
ผม ใช่แล้วส่วน
อาเป็น
<laughs>
ของในส่วนของสปริงก็เป็นฤดูใบไม้ผลิที่เรารู้สึกว่าสดชื่นกับการเข้าพักผ่อนในที่นี้ครับ
Spring อา
อื
ผม ส่วน Winter ก็เป็นตัวแทนของคำว่าฤดูหนาวครับผม
ม
ค่ะ
เราเข้ามาพักแล้วก็รู้สึกว่าเย็นสบาย
อ๋
อื
ใช่
อเข้าใจเข้าใจคิดเข้าใจคิด
มอืมอืมเออเขา เข้าใจคิดเพราะห้องเขาเยอะไง
ใช
ใช่ใช่ค่รับผม
แล้วในส่วนของห้องพักล่ะคะ
ในส่วนของห้องพัก
มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เราก็จะมีทั้งหมด3 type นะครับก็จะมีในส่วนของ
อืม
Superior เป็น type เริ่มต้นขนาด 26 ตารางเมตร
ค่ะ
type Deluxe ก็จะเป็นขนาดใหญ่หน่อยคือ 35 ตารางเมตร แล้วก็อีก type หนึ่งครับ
อืม
Junior Suite 48 ตารางเมตรครับผม
อื
ความแตกต่างของแต่ละห้องพักก็จะมีแตกต่างกันไปด้วยขนาด
ม
แล้วก็facility ของภายในห้องพักอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้ลูกค้าไหมคะ
มีครับผมในสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆของเราที่มีให้บริการอยู่จะเป็นส่วนของฟิตเนสสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
จะมีในส่วนของห้องประชุมสัมมนาของเราก็จะมีให้บริการด้วย ถ้าหากคุณลูกค้าสนใจประชุมสัมมนาห้องสัมมนาของเรามีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ
อืม
1,600 ตารางเมตรนะครับสามารถรองรับสูงสุดในการจัดงานได้ถึง 400 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาปาร์ตี้หรือจะเป็นงานแต่งนะครับของเราก็รองรับได้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ห้องอาหารมีไหม
มีร้านอาหารด้วย
ห้องอาหารของเราก็จะมีด้วยครับเป็นห้องอาหาร Old House เป็นสไตล์ loft ครับผม
อืมแล้วไม่พอเมื่อกี้ตอนขับรถเข้ามาข้างหน้าก็ยังมีเหมือน community mall ให้เลือกซื้อของด้วย
ใช่ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Starbucks กับตัว Burger King ตั้งอยู่ด้านหน้าครับผมสามารถใช้บริการได้และของเราครับถ้าหากลูกค้าที่พักอยู่กับเราจะเดินทางไปด้านนอกเราก็จะมีรถกอล์ฟคอยบริการตลอด 24
อา อืม อืม
อื
ชั่วโมงครับผม
โอ้โฮสะดวกสบายจริงๆ
มบริเวณก็กว้างอ่ะ
ใช่ขออีกหนึ่งอย่าง
เออบริเวณเขากว้าง
เดินไม่ไหว
ก็คือ ช่วงนี้เป็นในส่วนของการใช้ EV Charger ใช่ไหมครับก็ใช้รถไฟฟ้าของเราก็จะมีให้บริการในส่วนของ
ค่ะ
EV Charger ด้วยครับ
ฟรีไหม
เขาจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของที่ลูกค้าชาร์จของเราครับผม
อ๋อ ชาร์จเท่าไรก็จ่ายตามนั้น
ใช่ครับผม
แต่มีบริการเราไม่ต้องกลัวว่าขับมาแบตจะหมด
อืม
ใช่ใช่
มีเติมแน่นอน
รองรับได้กลุ่มลูกค้าทุกทุกทุกคนเลยครับผม
โอ
อ๋ออะเดี๋ยวเราอยาก
้ ดูห้องเนาะ
จะไปชมห้อง
ได้ครับผมเดี๋ยวก็เราจะไปชมห้องกันนะครับก็จะมีห้องทั้ง Superior Deluxe แล้วก็ Junior Suite ครับผมทั้ง3 type เลยครับผม
โอเคครับ
ค่ะ
ห้องนี้นะครับเป็นห้อง type Deluxe นะครับผม
ค่ะ
ขนาดห้องจะเป็น36ตารางเมตรครับผม
อื
ก็คือจะมีในส่วนของพื้นที่โซนนั่งเล่น
ม
โอ้
ด้วยนะครับ
โอ้ดีจัง
มีโต๊ะไว้ให้ทำงานแล้วก็มีในส่วนของทีวีนะครับ
อ
ดีจัง
ใช่แล้วก็สำหรับห้องนี้นะครับจะมีการเป็นจัดห้องประเภทเป็น2เตียงครับผมจะเป็น
า
อืม
เตียงในขนาดของ twin bed
อันนี้อยู่ในตึกอะไรคะ
ตึก summer ครับผมตึกแรก
ตึกซัมเมอร์บรรยากาศก็จะแบบว่า
อบอุ่นอบอุ่นมี homey นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับตรง
อ่า เป็นแสงของฤดูร้อน
ใช่ถ้าเช้ามาเนี่ยครับคือแสงแดดคือส่องมาที่ห้องเลยครับผม
อื
ใช่
ม
แต่มันเป็นสัดส่วนดีเนาะ
เป็นสัดส่วนแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน
ใช่
walk-in closet นิดๆครับผม
อืม
อา
ที่เรามีให้ลูกค้าอันนี้ครับผมส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ห้องน้
ห้องน้ำครับผมเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆครับผม
อา ห้องนี้ราคาเท่าไรคะ
ห้องนี้สำหรับราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 1,900 บาทครับผม
ำอื
ค่ะ
ใช่
ม
1,900นี่รวมอาหารเช้าไหมคะ
รวมอาหารเช้าครับผม
โอเค
ใช่ครับ ห้องต่อไปนะครับจะเป็นห้องขนาด 25 ตารางเมตรเป็นห้องใช้ Superior ครับผมห้องขนาดเริ่มต้นเลยอันนี้จะเป็นเตียงของ
ค่ะ
King Bed ครับผมขนาด 6 ฟุตครับผม
อืม
ที่ให้บริการอยู่
ห้องนี้ก็จะขนาดย่อมลงมาหน่อย
ย่อมลงมาหน่อยใช่ครับผมแต่เราก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ครบครันอยู่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็มีส่วนของโต๊ะทำงานด้วยครับผม
อืม ค่ะที่นี่เน้นโต๊ะทำงานเนอะ
ใช่เพราะว่าเราอาจจะมีการพักผ่อนแล้วก็มีการทำงานไปด้วยเลยครับผมให้กลุ่มลูกค้าทุกๆกลุ่มครับผมที่ได้มาพักผ่อนอาจจะมีการติวหนังสือหรือเป็นการทำงานต่างๆเตรียมสอบใช่ครับผม
<chuckles> อ่า เตรียมสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วห้องนี้
ห้องนี้ราคา
สำหรับห้องนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,700 บาทครับผม
อืม
ทางนี้ราคาก็คือมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามความต้องการห้องพักของวันนั้นๆด้วยนะครับสามารถรวมอาหารเช้าได้หรือไม่รวมอาหารเช้าก็ได้ครับผม
อืม ไม่รวมอาหารเช้าราคาจะถูกกว่านี้ไหม
อ๋อ
นิดนึงครับผมแต่ก็คือให้ทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ
โอเค
โอเคครับ
ได้ครับผม สำหรับอีกหนึ่งห้องนะครับของเราก็จะเป็นห้อง Type Junior Suite ครับผมเป็นห้องที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถรองรับสูงสุดได้ถึง4ท่านเลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ในส่วนของห้องนอนแยกกันนะครับผม
อืม
ค่ะ
ก็จะมีประตูกั้นเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆหรือว่าจะ
อื
อืม
เป็นการพักผ่อนแบบที่แบบผมมีอย่างเงี้ยครับผม
ม
ครับผม
ค่ะ
สำหรับราคาห้องพักของ Junior Suite นะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับผมราคานี้ก็คือจะเป็นราคาที่รวมอาหารเช้าแล้วก็หากคุณลูกค้าสนใจสำรองห้องพักก็คือสอบถามเข้ามาก่อนได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ ห้องพักเขาก็สะดวกสบาย
นะสะอาดสะอ้าน
สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน
ใช่แล้วเขาบอกอาหารเช้าที่นี่อร่อยมากเหรอ
อืม
อร่อยมากครับผมอาหารเช้าของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงนะครับให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์เป็น International Buffet ครับผม
อืม
แล้วถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาลองพักที่นี่ล่ะคะใกล้กรุงเทพเดินทางมายังไง
ใช่ครับผมถ้าคุณลูกค้าสนใจเข้าพักที่โรงแรม The Idol ของเรานะครับก็คือสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 02 908 9077 นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของโรงแรมนะครับก็เป็น The Idol Hotel Residence ครับผม
อืม
แล้ววันนี้คุณต้องยังใจดี
ใจดีเนาะ
ใช่
ใช่
มันต้องใจดีเพราะห้องเขาเยอะมาก
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับของทางโรงแรมของเราของ The Idol Hotel Residence นะครับก็จะมีแจกในส่วนของ Gift Voucher สำหรับห้องพักนะครับจำนวน3ใบนะครับผม
ค่ะใช่เลยนะคะหลังจากจบรายการนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามกติกาการร่วมสนุกได้นะคะที่เพจ Facebook รายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ับแต่เราไม่ไปไหน
กินอาหารที่นี่ดีกว่า
ที่นี่ไม่ไปไหนละ
อ๋อชื่อห้องอาหารอะไรนะคะ
ห้องอาหารโอ๊ตเฮาส์ครับผม
โอ๊ตเฮาส์
โอ๊ตเฮาส์ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตฝากท้องที่นี่เลย
ได้ครับยินดีเลยครับผมจะเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากเดินชมห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะหิวพอดีเนอะถึงเวลาทานอาหารพอดีเราก็เลยมานั่งกันที่
<laughs>
Oat House ค่ะอยู่คุณออยซึ่งเป็น Executive Secretary ของที่นี่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออย
ับ
Oat House เปิดมานานหรือยังพร้อมกับโรงแรมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะจะเปิดเข้ามาได้ประมาณ2ปีเข้าปีที่3ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
จำเป็นต้องเปิดใช่ไหมเพราะลูกค้าต้องการ
อ่า ก็ด้วยค่ะมีเสียงเรียกร้อง
ไม่อยากจะไปไหนอยู่ในโรงแรมหมดเลย
ใช่ค่ะด้วยตัวพนักงานเรียกร้องก่อน
อ๋อเลย
พนักงานต้องมีร้านอาหารกินก่อน
ใช่เพราะแถวนี้ด้วยแถวปทุมธานีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ร้านอาหารก็จะหาทานยากนิดนึง
ใช่แล้วพอเป็นลูกค้าโรงแรมเราก็จะขับรถออกไปมันก็ลำบากเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารสไตล์นี้ยังมีไม่ค่อยเยอะ
ใช่ก็จริงๆก็เริ่มเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีค่ะตอนนี้ก็มีมากกว่า40เมนู
อืม
แล้วอาหารของ Oat House นี่เป็นสไตล์ไหนคะ
เริ่มแรกเราอยากให้เป็นแบบไทยก็คือไทยไปเลยอย่างเงี้ย Western ก็
อืม
Western ไปเลยแต่ด้วยเราดูจากผู้บริโภคแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นฟิวชั่น
อืม อืมอืมค่ะแต่ถ้าไม่ได้พักโรงแรมก็สามารถ
ซะส่วนมากอะไรเงี้ยค่ะ
walk in เข้ามาทานได้เหมือนกัน
เข้ามาได้ ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าโรงแรมเท่านั้น
ไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อแล้วสามารถรองรับลูกค้าได้สักกี่คน
จริงๆถ้าในพื้นที่ตรงนี้ก็ใน indoor เนี่ยจะได้ประมาณ40ท่านค่ะแล้วก็นอกข้างนอกก็จะได้อีกประมาณ10ท่านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็50เนาะ
ใช่ประมาณ50 โดยประมาณ
สามารถไปนั่งข้างนอกก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเย็นเราก็มีแบบเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะมีค็อกเทล
แอลกอฮอล์ค็อกเทลเบียร์
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรให้ดื่มด้วย
ถูกต้องก็ค่อนข้างครบ
อืมเรียกว่าครบ
ใช่
ครบเลยค่ะ
<laughs> ใช่แล้วอาหารมันต้องครบมาไม่งั้นค่วามต้องการของลูกค้ามันแตกต่างกันไป
ใช
ใช่
วันนี้เตรียมอะไรให้เราทานบ้าง
วันนี้เตรียมทั้งอาหารไทยค่ะแล้วก็อาหาร western ก็แล้วก็จะมีอาหารจีนด้วยนิดนึงนะคะอันขอเริ่มจากจานแรกจะเป็นซุปเห็ดค่ะซึ่งอันนี้จะเริ่มขายในช่วงคริสต์มาสก็ตั้งแต่1ธันวาเป็นต้นไปจะขายเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
อืม
แบบเซตพร้อมกับไก่อบด้วยนี่จะเป็นเซตเล็กใช่
อ๋อ อันนี้เซตเล็ก
ใช่ถ้าเซตใหญ่จะเป็นไก่ทั้งตัว
อ่า
อ๋
อ๋
สำหรับช่วงคริสต์มาสค่ะ
อ
อเออมันก็เข้ากับบรรยากาศ
เออใช่
อ่า
กินไก่อบ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟมาคู่กับยุโรปก็จะเป็นขาหมูค่ะที่เป็น3เซตนี้ที่เป็นอาหารยุโรป
อ่าค่ะ อ๋ออาหารยุโรปอ๋อที่นี่เขาดังเรื่องยุโรปเหรอหรือว่าไง
ใช่ ก็ ลูกค้าต่างชาติชมนะ
อื
อ่
คะอย่างอันนี้ก็
ม
า
ขายได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยออกทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อออกทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีซีซ่าสลัดที่จัดมาให้ลอง test
อ่า ซีซ่าสลัดอะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเพราะว่าเขาเน้นแบบเป็นชิ้นใหญ่มาก
ใช่ ชิ้นหมูเบลเลอร์เลย
ใช่ค่ะ
ขนมปังก็ใหญ่ไข่ก็ใหญ่อันนั้นอะไรคะไก่
ใช่ อันนี้ค่ะใช่อกไก่ค่ะใช่
ค่ะ อกไก่
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวกุ้งซอสมะขาม
กุ้งผัดซอสมะขาม
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้ก็อร่อย แล้วก็จะมียำเกี๊ยวกุ้งกระทงทองที่เราจัดโปรโมชั่นไป
อืมอันนี้น่าทานอันนี้แปลก
โปรโมชั่นอะไรคะ
โปรโมชั่นช่วงลอยกระทงค่ะ
อื
อ๋อเออเนี่ยกระทงทอง
ให้มันคุ้น
กระทงทอง
ให้มันเข้ากับบรรยากาศ <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นซอสวาซาบิแล้วก็มาโยค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่จะเป็นบะหมี่หยกกับ
นี่
กุ้งทอดซอสน้ำมันงาอันนี้ก็
อ่
อืม
อร่อยค่ะคุณอาน่าจะชอบทาน
าอ่าอ่าอันนี้ดูแบบว่าทอดไม่มีน้ำมันเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็รสชาติเข้า
คือทอดได้แห้งมาก
กับกุ้งมากค่ะอันนี้อยากให้ลอง
อ๋อ
test ดูแล้วก็จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่ถ้าลองแล้วต้องอยากกลับมากิน
ค่ะ
โอ
อีกแน่นอนมัน้เป็นอาหารธรรมดาแต่รสชาติต้องดีอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อา อ่
แล้ว
แล้วก็เป็น
าค่ะ
นี่อะไร
ต้มข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่
อ๋อหาทานยากนะอร่อยอร่อยอ่ะต้มข่าไก่
ใช่ อาได้ค่ะเดี๋ยวให้คุณอา
เออ ไป
แล้วก็ผัดอะไรคะ
ทาน ข้าวผัดนี่จะเสิร์ฟคู่มากับกุ้งทอดซอสมะขามค่ะ
สุดท้าย
อ๋ออันนี้
ใช่
อ๋อ
เราจะเป็นเซตกัน
เสิร์ฟคู่กัน
คือที่เนี่ยเขานิยมขายอาหารเป็นเซต
อื
ใช่
เป็นคู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ม
ราคามันจะประหยัดกว่าไหม
ใช่ประหยัดกว่าก็คืออย่างเช่นเราเมนูกุ้งเงี้ยเราจะมี
อืม
ให้รับคู่กับข้าวผัดหรือว่าข้าวสวยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถทานง่ายไม่ต้องเลือกเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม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 โอเค อืมอืมอืม รสชาติดีค่ะเข้มข้นถึงรส อืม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  กระตุ้มเผาโอเคนะ
รสกำลังดี
อันนี้กลมกล่อมอร่อย
อร่อย อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มคริสต์มาส Merry Winter Punch ที่ทำขึ้นมาใหม่กัน
ที่นี่ต้องมีเครื่องดื่มหรืออาหารที่เป็นเข้ากับเทศกาลต้องมี
ทุก ใช่ต้องมีทุกโปรโมชั่นขอบคุณค่ะเราจะตั้งชื่อให้เข้ากับคริสต์มาสแล้วก็ตัวโรงแรมที่เรามี 3 ฤดูใช่ไหมคะอันนี้กะว่าจะให้เป็น
อร่อยอร่อย อร่อย
welcome drink ลูกค้าช่วงคริสต์มาส24 ถึง 1
ให้ฟรีเลยเหรอ
ใช่ก็จะให้เป็นแบบเหมือนชิมก่อนเล็กๆนี่จะเป็นตอนเทศกาลลอยกระทงชื่อลิ้นจี่
เล็กๆเล็กๆอืม
Moonlight ค่ะอันนี้ทุกเครื่องดื่มเด็กๆในร้านเขาก็จะเป็นคนช่วยคิด
อืม
นี่ก็อร่อย
มา ใช่ไหมคะขอบคุณเลยค่ะ
แล้วที่นี่เปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เราจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 10 โมงค่ะ นั่งได้ถึงประมาณเที่ยงคืนแต่ว่า last order จะประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าสนใจอยากจะมาใช้บริการราคาเดินทางมายังไง
เลยธรรมศาสตร์มาแค่ประมาณ8 กิโลเมตรค่ะก็สังเกตตัว
อืม
Starbucks ซ้ายมือหรือออโตมอลค่ะก่อนถึงนิคมนวนครเลี้ยวด้านหลัง
อืม
Starbucks ได้เลยโรงแรมเราจะอยู่ด้านหลัง Starbucks
ช่องทางการติดต่อช่องอื่นมีไหมฮะ
อืม
ก็จะมีทาง Facebook นะคะแล้วก็ IG แล้วก็ TikTok ชื่อ Oat House ค่ะชื่อร้านเลยแล้วก็จะเป็นเพจของโรงแรมที่เป็นชื่อ
ค่ะ
The Idol Hotel and Residence ค่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดเลย
ถ้าใครมาแถวแถวนี้ก็ผ่านมา
แวะมาทานกัน
ลองมาทานอาหารได้
ใช่ค่ะ
ใช่
โปรสุดคุ้มจริงๆ
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณออย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนเลยนะครับเริ่มต้นปีใหม่กันด้วยความสุขสมหวังกันตลอดทั้งปีเลยนะครับ
พบกันใหม่นะคะเสาร์หน้า 8 โมงเช้าทาง GMM25 ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ